รายงานการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยนายสมชาย ใจไหว ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโป่งหลวงวิทยารัชมังคลาภิเษก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูน โรงเรียนโป่งหลวงวิทยารัชมังคลาภิเษกเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 87 คน ข้อมูลบุคลากร ข้าราชการครูทั้งหมด 11 คน รวมผู้อำนวยการโรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 7 คน รวมทั้งสิ้น 18 คน รายงานการพัฒนางานตามข้อตกลง ประจำปีงบประมาณ 2568 ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนโป่งหลวงวิทยารัชมังคลาภิเษกมีดังนี้ รางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจ ประจำปีงบประมาณ 2568 1. รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย 2. รางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น จากโครงการยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูผู้สอนและผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูน 3. รางวัลผู้บริหารดีศรีรัชมังคลาภิเษกระดับดีเด่น จากการประชุมสัมมนานำเสนอผลงานทางวิชาการ สืบสานพระบรมราโชบาย และแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรม กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษก 4. รางวัลระดับเหรียญเงินการประกวด Best Practice ประเภทผู้บริหาร จากการประชุมสัมมนานำเสนอผลงานทางวิชาการ สืบสานพระบรมราโชบายและแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรม กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษก 5. รางวัลระดับดีมาก การแข่งขันวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปี 2568 มัธยมเดย์ซอฟต์พาวเวอร์ อัตลักษณ์วิถี ลำปาง ลำพูน สู่สากลปีที่ 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปาง ลำพูน รางวัลและผลงานสถานศึกษา 1. ได้รับการคัดเลือกผลงานการบริหารโรงเรียนขนาดเล็กที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระดับดีเยี่ยม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 45,000 บาท 2. รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ในระดับดีมาก 3. ได้รับคัดเลือกรางวัลสถานศึกษาดีเด่นประจำปี 2568 ของสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย 4. ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุข ประจำปีการศึกษา 2568 องค์ประกอบที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ดำเนินงานตามกระบวนการ PDCA กระบวนการบริหารตามแนวคิด 1. การวางแผน 2. การจัดสรรทรัพยากรบริหาร 3. การเสริมสร้างกำลังบำรุง 4. การประสานงาน และ 5. การประเมินผล ตัวชี้วัดที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง สร้างแผนจัดการเรียนรู้ วิจัย รูปแบบการพัฒนาการเรียนรู้ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกภาคเรียน ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับผู้เรียนและท้องถิ่น โดยการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เหมาะสมต่อชุมชน เน้นทักษะอาชีพ และการเรียนรู้รูปแบบที่หลากหลาย การอบรมในเชิงวิชาการ และวิชาชีพโดยการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลายของสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับทักษะในศตวรรษที่ 21 เป็นสำคัญ และการเปิดโอกาสให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้เข้าการอบรมทางวิชาการ และการศึกษานิทรรศการ ตลาดนัดอุดมศึกษา ณ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด และสร้างนวัตกรรมในรูปแบบที่หลากหลายผ่านธรรมชาติวิชานั้นๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม กำกับติดตาม การดำเนินการสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ร่วมกับคณะครูกลุ่มบริหารงานวิชาการ และครูประจำห้องสอบ การสร้างพื้นที่การเรียนรู้ โครงการฝึกอบรมหลักสูตร ค่ายเยาวชนต้นน้ำ ประจำปีงบประมาณ 2568 ของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาการอนุรักษ์ต้นน้ำ ลุ่มแม่น้ำวัง ณ เขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล การนิเทศติดตามเพื่อยกระดับกระบวนการเรียนรู้ของครูผู้สอน ให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางในศตวรรษที่ 21 อาทิ รายวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ที่เน้นการสร้างอินโฟกราฟิก ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีคณะครู นักเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษา วางแผน พัฒนา เรียนรู้ร่วมกัน โดยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องของโรงเรียนโป่งหลวงวิทยารัชมังคลาภิเษกตัวชี้วัดที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ที่เอื้อเฟื้อต่อการพัฒนาของผู้เรียน จากปัจจัยภายนอกที่เป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้ เช่น การอบรมด้านความปลอดภัย และการตรวจสอบสภาพรถก่อนเดินทางไปทัศนศึกษา การอบรมความปลอดภัยบนท้องถนน จากสถานีตำรวจภูธรตำบลบ้านเอื้อม การอบรมการสร้างวินัยจราจร การสร้างความปลอดภัยในโรงเรียน การป้องกันและแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงกราด Active Shooting รวมทั้งการส่งเสริมให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ ระหว่างคณะครู นักเรียน อย่างเหมาะสม โดยกิจกรรมเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ต่างๆ เช่น วันเข้าพรรษา กิจกรรมไหว้ครู เป็นต้น รางวัลผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และรางวัลสถานศึกษา ในการแข่งขัน Best Practice กิจกรรมมัธยมเดย์ครั้งที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2568 ภาคเรียนที่ 1 ส่งเสริมการพัฒนาทักษะชีวิต ผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รายวิชาลูกเสือเนตรนารี การเข้าค่ายพักแรมลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ และการส่งเสริมพัฒนาทักษะชีวิต ผ่านกิจกรรมทัศนศึกษา ณ วัดพระธาตุหริภุญชัย และอุทยานวิทยาศาสตร์แห่งชาติสิรินธร นฤทธิ์ จังหวัดเชียงใหม่ จัดกิจกรรม โครงการอบรมเด็กเยาวชน รู้ทันภัยห่างไกลยาเสพติด เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันภัยจากยาเสพติดให้แก่เด็กและเยาวชน ได้ตระหนักถึงพิษภัยยาเสพติด และกิจกรรมค่าย หัวใจเก่งใจเป็นสุข ตามโครงการพัฒนาระบบและกลไกช่วยเหลือเด็กที่เสี่ยงหลุดจากระบบการศึกษา เชื่อมโยงกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โอเบคแคร์ ภายใต้โครงการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ การประชุมภาคีเครือข่าย โรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ความมั่นคง ประจำเดือน และการประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อการสร้างความร่วมมือและความเข้าใจอย่างเหมาะสม โดยมุ่งเน้นในการส่งเสริม และพัฒนาระบบการศึกษาอย่างยั่งยืน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ตัวชี้วัดที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สร้างและพัฒนารูปแบบการบริหารโรงเรียน โดยรูปแบบโป่ง plus Model เป็นหลักในการบริหารสถานศึกษา เพื่อคุณภาพการบริหารกิจการงานในสถานศึกษาในทุกกลุ่มงานทั้ง 4 กลุ่มงาน สร้างและพัฒนารูปแบบการบริหารโรงเรียนด้วยรูปแบบ PWRS Based on the King's Philosophy Model บนพื้นฐานคิดศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เป็นหลักพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อคุณภาพการบริหารกิจการงานในสถานศึกษา สร้างและพัฒนารูปแบบการบริหารโรงเรียนด้วยรูปแบบโป่ง Plus Model เป็นหลักในการบริหารสถานศึกษา โดยรับฟังปัญหาของผู้เรียน เพื่อพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ อาทิ การสนับสนุนกิจกรรมเสริมทักษะ กิจกรรมเข้าจังหวะ เป็นต้น PLWRS Based on the King Philosophy Model บนพื้นฐานคิดศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา สู่แนวคิดการสร้าง และพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นสถานศึกษา โรงเรียนโป่งหลวงวิทยารัชมังคลาภิเษก ผ่านฐานคิดศาสตร์พระราชาสู่การสร้างอาชีพพื้นถิ่นอย่างยั่งยืน รายวิชาชุมนุมอาชีพโป่งหลวง ปีการศึกษา 2568 รางวัลคณะครูที่ได้รับจากการแข่งขันวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในการประชุมและนำเสนอผลงานวิชาการ กลุ่มรัชมังคลาภิเษกแห่งประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2567 ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา ในประเพณีถวายเทียนพรรษา ณ วัดในพื้นที่เขตบริการตำบลบ้านเอื้อมและตำบลบ้านค่า รวมทั้งการทอดผ้าป่าสามัคคี ในกิจกรรมผ้าป่าข้าวสาร ในช่วงต้นเดือนมกราคมของทุกปี การจัดระบบการศึกษาที่มุ่งเน้นให้เกิดทักษะอาชีพ และการมีส่วนร่วมกับชุมชนอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิด การสร้างอาชีพบนทฤษฎีศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ผสานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บนอัตลักษณ์วิถีพื้นถิ่นอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้รับรางวัลในภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2568 1. รางวัลการบริหารจัดการสถานศึกษาขนาดเล็ก โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. รางวัลโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุข โดยกระทรวงศึกษาธิการ 3. รางวัลสถานศึกษาดีเด่นระดับจังหวัด โดยสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย การประชุมสัมมนาทางวิชาการ และการประชุมใหญ่สามัญประจำปี โดยสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษกประเทศไทย รวมทั้งกิจกรรมการประกวดการแข่งขัน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาลำปางลำพูน ในงานมัธยมเดย์ ซอฟต์พาวเวอร์ อัตลักษณ์วิถี ลำปางลำพูนสู่สากลปีที่ 2 มุ่งเน้นในการพัฒนาการเรียนรู้ในทุกรูปแบบ ให้เกิดแก่ผู้เรียนอย่างสูงสุด เช่น การพัฒนาการเรียนรู้ด้านทักษะอาชีพ ด้านการสนับสนุนการศึกษา การสร้างเครือข่ายทางวิชาชีพ และการแนะแนวการศึกษา การสนับสนุนการแข่งขัน เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนเชิงวิชาการ เป็นต้น เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมทั้งการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่นักเรียนมีความสนใจอย่างเต็มความสามารถ เช่น การเข้าร่วมการแข่งขันกฎหมายเนื่องในวันรพี การจัดกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ การแข่งขันคณะครูในกิจกรรมวิทยาศาสตร์นิทรรศน์ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง การแข่งขันกิจกรรมจรวดกดน้ำ เป็นต้น องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 ด้านโอกาสทางการศึกษาของผู้เรียน ผลการสอบเข้าระดับอุดมศึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนโป่งหลวงวิทยารัชมังคลาภิเษกในรอบที่ 1 Portfolio จำนวน 9 คน และรอบที่ 3 Admission จำนวน 2 คน ครบ 100% นักเรียนจบการศึกษาภาคบังคับ หรือการศึกษาขั้นพื้นฐานภายในระยะเวลาที่หลักสูตรกำหนด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2568 ได้ศึกษาต่อตามศักยภาพทุกคน ตัวชี้วัดที่ 2 ด้านคุณภาพผู้เรียน พัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ PLWS Based on the King Philosophy Model ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนและผลทดสอบระดับชาติ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในระดับดี และ 2 มีแนวทางในการแก้ศูนย์รมสของนักเรียนอย่างเป็นระบบ ทำให้ศูนย์รมสของโรงเรียนลดลง และมีแนวโน้มเป็นโรงเรียนปลอดศูนย์รมส ตัวชี้วัดที่ 3 ด้านคุณลักษณะและศักยภาพของผู้เรียน ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ PLWS Based on the King Philosophy Model ส่งผลต่อคุณลักษณะและศักยภาพของผู้เรียน ดังนี้ ผลการแข่งขันทักษะความสามารถด้านต่างๆ ของผู้เรียนจำนวน 4 รายการ ผู้เรียนได้รับเกียรติบัตร โล่รางวัล การยกย่อง ชมเชย เชิดชูเกียรติจำนวน 4 รายการ และความสำเร็จของผู้เรียนเชิงประจักษ์จำนวน 4 รายการ ตัวชี้วัดที่ 4 ด้านผู้บริหาร ครู บุคลากร และสถานศึกษา รางวัลเกียรติบัตร โล่การยกย่องชมเชย เชิดชูเกียรติของผู้บริหาร ครู บุคลากร และสถานศึกษา รวมทั้งการพัฒนาสถานศึกษาสะอาด ร่มรื่น สวยงาม และปลอดภัย พร้อมทั้งการส่งเสริมให้สถานศึกษา มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มีประสิทธิภาพ ครอบคลุม เพียงพอกับจำนวนครูและนักเรียน ตัวชี้วัดที่ 5 ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ได้ดำเนินการร่วมกับภาคีเครือข่าย ความร่วมมือระดับตำบลบ้านเอื้อม เพื่อกำหนดมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยได้ดำเนินกิจกรรมอบรมพัฒนาครู ผู้เรียน และบุคลากร ให้มีทักษะความรู้ จิตสำนึกเกี่ยวกับการป้องกัน การใช้ความรุนแรง อุบัติเหตุ และการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ตัวชี้วัดที่ 6 ด้านอื่น ๆ ปฏิบัติหน้าที่นอกเหนือจากภารกิจการบริหารของสถานศึกษา ในตำแหน่งเลขานุการประจำสหวิทยาเขตกัลยา
องค์ประกอบที่ 3 การรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณทางวิชาชีพ 1. ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การเข้าร่วมพิธีที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ได้แก่ วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา เช่น การถวายเทียนพรรษา ณ วัดบ้านแม่เฟือง วัดบ้านสัก วัดทุ่งโจ้ อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง 2. มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา การรายงานการบริหารจัดการโรงเรียน ต่อคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครอง ในการประชุมผู้ปกครอง ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 3. มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม การประชุมปรึกษาหารือ แนวทางการบริหารจัดการโรงเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 4. มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม ไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน กิจกรรมจิตอาสา เช่น Big Cleaning Day การปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียน 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลัง ความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ การนิเทศภายในชั้นเรียน การจัดการเรียนการสอนภายในชั้นเรียน 6. ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ การมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน และเปิดโอกาสให้นักเรียนแข่งขันทักษะทางวิชาการ 7. ดำรงเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา การแต่งกายสุภาพเรียบร้อย มีการประพฤติตนที่เหมาะสม 8. เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิของเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล การสนับสนุนนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ นักเรียนเรียนรวม เข้าร่วมกับนักเรียนปกติ 9. ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ การเข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มพูนความรู้ความสามารถในวิชาชีพ 10. มีวินัยและรักษาวินัย มีความประพฤติในการครองตน ครองคน ครองงาน เป็นแบบอย่างที่ดี และยอมรับของบุคคลในวิชาชีพและสังคม ผลการดำเนินงานด้านประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายที่ 1 ทักษะอาชีพกับศาสตร์พระราชา ผ่านการใช้แหล่งเรียนรู้อัตลักษณ์วิถี บูรณาการการจัดการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตและทักษะอาชีพของผู้เรียน การพัฒนานักเรียนที่สอดคล้องต่อทรัพยากรธรรมชาติ และการพัฒนาทักษะทางวิชาชีพ ให้เกิดอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับนักเรียน โดยน้อมนำหลักการศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาช่วยในการพัฒนา ประกอบกับหลักเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนโป่งหลวงวิทยา รัชมังคลาภิเษกได้เล็งเห็นถึงประโยชน์ดังกล่าว จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาทักษะอาชีพ บนพื้นฐานการสร้างการเรียนรู้จากหลักศาสตร์พระราชา และหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะอาชีพ จากทรัพยากรธรรมชาติในชุมชน ดำเนินการจัดกิจกรรม โดยน้อมนำหลักศาสตร์พระราชา ประยุกต์เข้ากับการสร้างอาชีพ เกิดเป็น SE กำลัง3 PLS Model และมีวิธีการดำเนินงานตามรูปแบบ SE กำลัง3 โมเดล ในรายวิชา กิจกรรมอาชีพโป่งหลวง ซึ่งเป็นกิจกรรมรายวิชาหนึ่งในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตามวงจร PDCA แบ่งเป็น 8 กลุ่มอาชีพ นักธุรกิจรุ่นเยาว์ โพดหอมห่อรัก วิทยาศาสตร์สร้างสังคม เกษตรศิลป์ถิ่นพฤกษา โป่งหลวงมิลกี้แอนด์คอฟฟี่ ส่งเสริมการขายผลิตภัณฑ์จากข้าวโพด ข้าวโพดแปรรูปสร้างสรรค์สร้างรายได้ นักศึกษาวิชาการทหาร ประเด็นท้าทายที่ 2 กระบวนการจัดการเรียนรู้สู่การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 การพัฒนานักเรียนควบคุมถึงทักษะ ความสามารถ ตลอดจนคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณภาพ บรรลุตามเป้าหมายหลักสูตรของการพัฒนาผู้เรียนของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับความต้องการในการพัฒนา และการอนุรักษ์อย่างยั่งยืน โรงเรียนโป่งหลวงวิทยา รัชมังคลาภิเษกอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ได้มีการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้กระบวนการ 4K Model เป็นกระบวนการที่พัฒนาผู้เรียนในการควบคุมถึงทักษะ ความสามารถ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณภาพ บรรลุตามเป้าหมายของหลักสูตรการพัฒนาผู้เรียนของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับความต้องการในการพัฒนา และการอนุรักษ์อย่างยั่งยืน ปลูกคิดพิชิตพอเพียง การสร้างความรู้ ความเข้าใจ จุดประกายให้เกิดแรงบันดาลใจ ปลูกฝังแนวคิด ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ลงมือสร้าง เรียนรู้ผ่านดิน การพัฒนาทักษะ Know How Development ลงมือทำจริง ฝึกปฏิบัติ ทดลอง เป็นกระบวนการเรียนรู้เชิงปฏิบัติ ที่เน้นการลงมือทำจริง ให้ผู้เรียนได้เกิดพัฒนาทักษะ การเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ผ่านกิจกรรมฐานการเรียนรู้ต่างๆ ดังนี้ ฐานการเรียนรู้เจ้าชายกบ ฐานการเรียนรู้พืชไร้ดินแต่ไม่ไร้ชีวิต ฐานการเรียนรู้สวนครัวพอเพียง ฐานการเรียนรู้เลี้ยงปลาสานฝันสร้างสรรค์อาชีพ ฐานการเรียนรู้พืชไร้ดินแต่ไม่ไร้ชีวิต ฐานปุ๋ยหมักมหัศจรรย์พลังสีเขียว ฐานข้าวโพดวิถีเกษตรสร้างเศรษฐกิจ หยุดคิดสะท้อนผล การสะท้อนความรู้ คิดวิเคราะห์ วิจารณญาณ สะท้อนการเรียนรู้ ต่อยอด เติมเต็ม พัฒนาอย่างยั่งยืน เป็นการนำผลการเรียนรู้มาพัฒนาต่อยอด เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน และสามารถเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงในโลกอนาคตได้อย่างมั่นคงและมีคุณธรรม